เป็นผู้หญิงนะ แล้วเหมือนลูกเนี่ยเดินไม่ได้เลยหรือยังไงไม่รู้ครับ เข้ามา เหมือนลูกเนี่ยเดินไม่ได้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนนะแต่ผมเนี่ยจะไม่ลงจากห้างนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพี่ พี่ใช่คนหรือเปล่าครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับนะวันนี้ผมก็ได้กลับขึ้นมาบนห้างนะครับทุกคนครับนะ ห้างตรงนี้ผมก็เคยมาแล้วนะครับนะ ที่ผมกลับมาวันนี้นะครับเพราะอะไรนะทุกคน มีคนที่เดินป่านะครับหลายๆคนนะ มาที่ป่าตรงนี้นะครับบอกว่า ยังเจอสิ่งลี้ลับหรือว่าไอเสือสมิงนะครับนะ อยู่นะบริเวณพื้นที่ป่าตรงนี้นะครับ ที่ผมมานานแล้วเนี่ยมากับอาจารย์นะทุกคน ผมแค่มา สั่งสอนนะครับทุกคนนะ มาเจรจานะครับคล้ายๆกับ เจรจานะเราไม่ได้มาปราบนะครับเราแค่ มาบอกกล่าวกับไอ้เสือสมิงตัวนี้นะครับว่า อย่าปรากฏตัวให้คนเห็นหรือว่าอย่าไปยุ่งกับ คนที่มาเดินป่าหรือว่ามาหาของป่านะครับเนี่ย ถ้าป่าตรงไหนมีสิ่งลี้ลับพวกนี้อยู่นะครับ ป่าบริเวณแถบนั้นจะไม่มีสัตว์ป่า อยู่ใกล้นะคนที่หากินกับป่าก็ จะไม่ได้เจอสัตว์ป่านะครับทุกคนนะ ตอนนี้นะครับผมอยู่บนห้างนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะส่องไปบริเวณรอบๆนะครับ ทุกคนบริเวณรอบๆนะครับณตอนนี้เนี่ยผม ยังไม่รู้สึกหรือว่ายังไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ ได้ยินแต่เสียง กบเขียดร้องนะครับทุกคนนะก็อึ่งอ่างนะครับ ข้างล่างตรงนู้นเนี่ยที่เดินผ่านมานะครับมันจะมี หนองเขาเรียกอะไรนะบึงเล็กๆอยู่นะครับนะ วันนี้บรรยากาศเงียบเลยครับทุกคนครับ ต้นไม้อะไรลมเลิมอะไรไม่มีมาเลยนะ เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน สัตว์ป่าหรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมได้ยินเสียงเฮ้ย เหมือนต้นไม้ขยับครับ เฮ้ย คนลองสังเกตดูนั่นนั่นนั่นต้นไม้ต้นนั้นทุกคนเห็นไหมครับ มันไม่มีอะไรอยู่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ คืออะไรไม่รู้ครับทุกคนครับ ใช่คนหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นคนก็ออกมานะครับ เฮ้ยทุกคนดูต้นไม้ต้นนั้น เฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคน ต้นไม้ขยับเองครับ เป็นไปได้ทุกคน เล่นผมเนี่ยขนลุกเลยนะครับ ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับทุกคนนะ ทุกคนดูครับ ทุกคนดูเอานะครับ มันไม่มีอะไรอยู่บริเวณแถวนั้นเลยนะ เสียงเนี่ยดังมาจากตรงนั้นนะครับแล้วมันมีต้นไม้ขยับครับตอนนี้ ทุกคนได้ยินเหมือนผมแล้วครับ เฮ้ย มาแล้วทุกคนมันมาแล้ว เฮ้ย มีลูกน้อยนะครับทุกคน เป็นผู้หญิงนะ แล้วเหมือนลูกเนี่ยเดินไม่ได้เลยหรือยังไงไม่รู้ครับ เข้ามา เหมือนลูกเนี่ยเดินไม่ได้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนนะแต่ผมเนี่ยจะไม่ลงจากห้างนะครับ เฮ้ย ลูกเนี่ยเหมือนเดินไม่ได้ทุกคน เป็นไรไม่รู้ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพี่ พี่ใช่คนหรือเปล่าครับ ไม่กลัวเลยทุกคน กวักมือเรียกผม มา กวักมือเรียกผมอีกแล้วครับ ผมแปลกใจมาก ลูกเนี่ยเดินไม่ได้ทุกคน มีลูกด้วยครับมารอบนี้ เหมือนจะท้าทายผมนะทุกคนนะ มันไม่ใช่คนอยู่แล้วครับทุกคนนะ ถ้าเป็นคนปกติมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เฮ้ย เราไปไหนวะทุกคน หายไปเลยครับ ไม่รู้ครับทุกคน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ผมจะไม่ลงจากห้างเด็ดขาดนะครับ เล่นเอาผมเนี่ยขนลุกเลยนะครับทุกคนครับ คือตอนนี้ผมเนี่ยใจสั่นไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ หัวใจผมเนี่ย เต้นไม่ตุบๆเลยนะทุกคน เหมือนคนไปออกกำลังกายกลับมานะครับ เหนื่อยๆ นะ เฮ้ย ขนลุกเลยทุกคน มันมีเสียงครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม เสียงร้องโหยหวนครับทุกคนครับ มีเสียงร้องโหยหวนครับ ทุกคนดู ทุกคนดูต้นไม้ต้นนั้นครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม ขยับอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมดูนะ ทุกคนดูต้นไม้ต้นนั้นครับ ขยับอยู่ครับ แน่จริงก็ออกมา มา ทุกคน ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับนะ เริ่มมีพายุฝนเนี่ย มานะครับนะ ลมแรงเลยครับ เฮ้ย ทุกคนแปลกไหมครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่ผมจะเจอสิ่งลี้ลับ มีคนเดินออกมานะครับ ยังไม่มีต้นมุงต้นไม้ใบหญ้าฝนเฟินอะไรตกเลยนะ เหมือนเกิดอาเพศครับทุกคนครับ ทุกครั้งนะทุกคนที่เกิดเรื่องไม่ดีนะครับ เป็นลางสังหรณ์นะครับทุกคนนะ ฝนตกเนี่ยเหมือนจะมีคนตายนะครับ ไม่รู้ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว แล้วลูกไปไหน กวักมือเรียกผมอีกแล้ว ถ้าขึ้นมาผมฟันเลยแล้วครับทุกคนครับ นะ มันมาอีกแล้ว แล้วลูกไปไหน ฮะ เฮ้ย ลูกไปไหนไม่รู้ทุกคน เฮ้ย กวักมือเรียกผมทุกคน ผมไม่ลงไปครับ ผมไม่ลงไปแน่นอน เฮ้ย ทุกคนดูที่ขาดิ เหมือนมีขนครับ ทุกคนลองสังเกตดูที่ขาครับ มันเสือสมิงแน่นอนครับทุกคนครับ นี่ผมซูมแบบใกล้ๆเลยนะครับทุกคนนะ ทุกคนผมสังเกตเห็นที่ขานะครับ เหมือนจะมีนั่นเป็นขนนะครับ มันไม่ใช่ผู้หญิงนะทุกคนนะ มันเป็นลวงตานะครับ แปลงกายมาให้เราเห็นนะ กวักมือเรียกผมอีกแล้ว คนสังเกตเห็นไหม กวักมือเรียกผมอีกแล้ว คือตอนนี้ผมต้องตั้งสติอย่างเดียวนะครับ อย่าเผลอลงไปอย่างเดียวนะทุกคน ถ้าเผลอลงไปเนี่ย ผมอาจจะไม่มีชีวิตกลับไปที่บ้านนะครับ นะ เช้ามานี้อาจจะมีคนเดินป่ามาเจอศพผมก็ได้นะครับ ทุกคน เหมือนพรางตัวกับต้นไม้ครับทุกคนครับ นั่นทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับ ผมจะลองซูมอีกนิดทุกคนนี่ ทุกคนเห็นนะครับ กล้องผมเนี่ยซูมได้แค่นี้นะทุกคนนะภาพมันแตกครับ เล่นเอาผมขนลุกเลยนะครับทุกคนครับ อ๋อแล้วยืนนิ่งทำอะไรตรงนั้นครับ กวักมือเรียกผมอีกแล้วทุกคน ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ทุกคนเห็นนะครับ เฮ้ย เป็นไปได้ทุกคนหายไปในต้นไม้ครับ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมจะลองซูมดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะซูมให้ใกล้ที่สุดเลยนะครับ เป็นไปได้ครับทุกคนครับหายไปในต้นไม้นะ ทุกคนครับ เป็นไปได้ครับทุกคน เห็นต้นไม้ต้นนี้ไหม ต้นไม้ใหญ่นะครับ ทุกคนครับ ถ้ามีคนอยู่เนี่ยมันต้องเห็นนะครับ นี่ ทุกคนสังเกต ดูว่ามันสิงเข้าไปในต้นไม้ได้ไงครับ เดี๋ยวผมจะลองอยู่มุมนู้นแล้วซูมดู ไปได้ไหมไม่ได้ครับทุกคนไปไม่ได้ครับ เฮ้ย มันมานี่แล้วครับทุกคนครับ ดูลูกมันนะทุกคน ลูกมันเนี่ยแปลกมากเหมือนมันเดินไม่ได้ ทุกคนอยู่ดีๆก็โผล่มานี่ครับ ตอนแรกเนี่ยอยู่หลังต้นไม้นะครับ มันมาแล้วทุกคนมันมาอีกแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย ผมเตรียมมีดก่อน ไม่รู้มีดเนี่ยต้องอยู่ข้างตัวตลอดเวลานะครับ ออกห่างจากตัวไม่ได้แล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วย ไม่รู้จะเอาชีวิตผมไปหรือเปล่า แต่สิ่งของพวกนี้ถ้าเราไม่เรียกขึ้นห้างเนี่ยไม่สามารถขึ้นห้างได้นะครับ แล้วลูกมันเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนเดินไม่ได้ ทุกคนดูนะ เมื่อกี้เนี่ยเอาลูกไปไว้ไหน ผมบอกเลยนะทุกคนนะ ผมไม่เจอเรื่องราวประหลาดแบบนี้เลยนะครับ ผมไม่เคยเจอนะครับ มาทั้งแม่ลูกนะ ดูลูกเนี่ยเหมือนเดินไม่ได้ ทุกคนว่ามันแปลกไหมครับ ดูให้เต็มตานะทุกคนนะ ผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า เสือสมิงตัวนี้ตามลำควานผมแล้วมันไปไหนแล้ว มันหายไปไหนแล้วทุกคน นู่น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 เดินลงไปนู่นแล้วครับ ทุกคนเห็นไหม ไปแล้วครับทุกคนครับไปแล้วครับ เหมือนยังแอบอยู่ตรงนั้นทุกคนนะครับ เหมือนยังแอบอยู่ตรงนั้นนะ ทุกคนเห็นไหมเสื้อสีขาวๆครับ บังต้นไม้ครับ แล้วทุกคนสังเกตดูนะ นั่นนั่นนั่นออกมาอีกแล้วครับโผล่ออกมาอีกแล้ว แล้วทุกคนถ้าเอาตัวบังต้นไม้เนี่ยแบบนี้นะทุกคนมันจะเห็นเหมือนต้นไม้ต้นนี้เมื่อกี้นะครับ นู่นเลยทุกคนเดินไปข้างล่างนี่เลย นี่ผมจะซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆเลยเนี่ย ลูกมันก็ยังคลานอยู่นะครับ หายไปแล้วครับทุกคนครับ หายไปแล้วครับ แล้วตอนนี้ฝนตกครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนได้ยินเหมือนผมนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า แต่ ผมเนี่ยจะไม่ลงจากห้างนะครับทุกคนนะครับ สำคัญที่สุดเนี่ยห้ามลงเด็ดขาดนะครับย้ำนะครับว่าห้ามลงครับ เฮี้ยนสุดๆเลยครับทุกคนนะ เก็บไว้ไม่ได้ครับตัวนี้ เก็บไว้ไม่ได้จริงๆทุกคน ต้องเอาคนที่มีวิชาเนี่ยมาปราบ ไม่งั้นก็จะลำควานคนอื่นไปเรื่อยนะครับนะ หรือว่าจับ ทำร้ายคนอื่นนะครับ ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะครับทุกคนนะ แต่ คืนนี้ผมคงนอนไม่ได้นะครับทุกคนนะ ถ้าผมเจอมาอีกนะครับนะผมจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็น ไปพร้อมผมเลยนะครับนะแต่ถ้าไม่มีมาอีก ผมก็ต้องกลับพรุ่งนี้เช้านะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนนะ ถ้าผมเจอเนี่ยผมจะรีบเปิดกล้องให้ทุกคนได้รับชมนะ แต่ถ้าไม่เจอผมก็ขอปิดตรงนี้เลยนะครับ